อ้าวมื้อนี้อยู่แต่กับบักม่วงเฮ็ดบักม่วงอัน บักม่วงอิหยังก็บักม่วงหนึบไว้เนาะแช่แช่น้ำอันนั่นไว้แล้ว ต้มเฮ็ดวิธีทำให้เพื่อนแล้วเนาะบัดที่นี้ก็มาปอกมะม่วงกะล่อนปอกไว้แล้วนี่หนึ่งหม้อ จะกวนบัดนี้ <laughs> ปอกมะม่วงกะล่อน จะกวนเพราะว่าอันน้องเขยไปเอามะม่วงกะล่อนอยู่ที่สวนมาให้ สวนพูนอยู่สวนอยู่โคกพุ่นนะมันง้อมแล้วล่ะค่ะ มันล่นบัดเทเนี่ยเพิ่นเพิ่นไปต่อยมานำยังบ่ทันได้อันนั่นบ่ทันได้หลาย ไปต่อยมาต้นเดียว อะไร
นี่ให้ต้มข่า
ข้าวต้มอะไรลูก
ต้มข่า
ก็เลยว่าสิปอกไว้ถ้าให้เขากวน ที่จริงนะปอกถ้ากวนตั้งแต่เมื่อวานนี้ก็จะได้ตากแดดวันนี้แหละ แต่คงไม่ทันหรอก ก็คงจะได้ให้น้องสาวส่งไปให้กินทีหลัง <laughs> หอมหอมพี่น้องเอ้ยอยู่แต่กับบักม่วงช่วงนี้ บักม่วงมันกำลังเริ่มสุกเนาะบัดนี้น้ายายอิงผัดมีต้นบักม่วงอัน อันเนี้ยมะม่วงกะล่อนยายอิงก็เลยเก็บไว้ไม่ให้เขาตัดต้นทิ้งค่ะปอกกัน ปอกแล้วเดี๋ยวจังสิเอาเม็ด จังจังสิเอาเม็ดออกแล้วจังสิไปใส่เครื่องปั่นแล้วก็จังสิไปกวนเนาะแต่ก่อนบ่มีเครื่องปั่นก็เอามือขยำเอาพี่น้องเอ้ยแล้วก็บ่ได้ใส่ถุงมือสิดอก <laughs> บ่ได้ใส่ถุงมือ อันนี้เอามาล้าง เอามาล้างอันความสกปรกออกก่อนเด้อพี่น้องเด้อเปลือกมันนี่ แล้วเราจังเอามาปอกเปลือกเนาะอาจจะว่าอันยายอิงเจ้าเอามาจากสวนเจ้าก็มาปอกเลยแต่บ่จ้ายายอิงเอามาล้างก่อนล้างล้างแล้วก็จังนั้นหวานหวานหวานอมเปรี้ยวมะม่วงกะล่อนเนาะพี่น้องเนาะบักม่วงกะล่อนหรือบักม่วงน้อย บักม่วงซีแล้วแต่ว่าพื้นเพทางใดอีเอิ้นแต่ก่อนบ้านหันเพิ่นก็พาเอิ้นบักม่วงซีหรือบักม่วงกะล่อนแต่คนเฒ่าบางคนเพิ่นก็เอิ้นบักม่วงน้อย เพราะว่าหน่วยมันน้อยเนาะสำเพาะเขาเอิ้นบักม่วงน้อยหน่วยมันน้อยพี่น้อง แต่ว่าพี่อิงอ่ะเป็นคนมักกินบักม่วงกะล่อนกวน ก็เลยให้ยายเพิ่นน่ะเก็บไว้ เก็บต้นไว้บ่ให้ตัดทิ้งนะมื้อนี้อยู่แต่กับบักม่วงเฮ็ดบักม่วง <laughs> เฮ็ดบักม่วงหนึบแล้วก็มาเฮ็ดบักม่วงปอกบักม่วงกวนพี่น้อง เพราะว่าใกล้สิได้เดินทางกลับแล้วจ้ะ เดี๋ยวยายอิงกะ ลูกสาวมาฮับแล้ว กะยายอิงก็สิได้เดินทางกลับแล้วพี่น้อง มื้อนี้ ช่วงนี้อาจสิเฮ็ดคลิปหลายแน่มายืนยันเจ้าของ เพราะว่าบ่ได้เฮ็ดคลิปตั้งแต่ตั้งแต่เข้าโรงพยาบาลแล้วยายอิงก็บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปจะเป็นเดือนแล้วนะคะบ่รู้ว่าหลังบ้านยายอิงจักเป็นจั่งใดโฆษณงโฆษณาจักได้แน่บ่บ่ได้แน่ก็ซ่างมันเถาะมาเริ่มเอาใหม่พี่น้องอะบักม่วงกวนนี่ได้แล้วหม้อหนึ่ง <laughs> หอมหอม ผู้ใดบ่มีบักม่วงกะล่อนมาบ้านยายอิงเด้อมาเอาเด้อจ้ะมาต่อยเอาเองเด้อ <laughs> บ่ได้ส่งไว้ให้กินดอกจ้ามาต่อยเอาเอง เอาส่ำนี้ล่ะ มายืนยันตัวตนจ้ะว่ายายอิง เริ่มกลับมาเฮ็ดคลิปได้แล้วจ้า คิดฮอดกันจ้ะ